ทำความรู้จักบอสพอลเจ้าของวลีเด็ด ขยันผิดที่ 10 ปีก็ไม่รวย เติบโตมาจากชุมชนย่านคลองเตย สู่การเป็นนักธุรกิจพันล้าน เรื่องราวจะเป็นยังไงข่าวสดรีแคปจะเล่าให้ฟังค่ะ
ขยันเน่ยเป็นเรื่องที่ดี แต่ถ้าขยันผิดที่เนี่ย10 ปีมันก็ไม่รวยหรอก สิ่งที่ผมชอบที่สุดคือการเป็นนักดนตรี แต่สิ่งที่อยากมากกว่าคืออยากเป็นคนรวย โอกาสที่จะประสบความสำเร็จหรือร่ำรวยจากการเป็นนักดนตรีไม่ใช่มันไม่มีนะ มีแต่มันเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ยากมาก ผมก็เลยมองไปถึงการค้าขาย วันนั้นก็เลยตัดสินใจทำในสิ่งที่ใช่มากกว่าสิ่งที่ชอบ
เรียกว่าตอนนี้นะคะ ชื่อของบอสพอล วรัตพล วรัตวรกุล CEO ผู้ก่อตั้ง The Icon Group กำลังเป็นที่กล่าวถึงอย่างมากค่ะ จากการทำธุรกิจออนไลน์ที่ใช้โมเดลซื้อมาขายไป แล้วก็มีการเชิญคนดังระดับ top star เมืองไทยมากมายมาร่วมงานบอสพอลเคยเล่าเอาไว้นะคะว่าตัวเองนั้นเติบโตมาจากสลัมชุมชนคลองเตยที่แออัดในครอบครัวที่ไม่ได้ร่ำรวย เท่าที่จำความได้คืออาศัยอยู่กับแม่ แล้วแม่ก็เป็นกรรมกรก่อสร้าง ส่วนพ่อนั้นทิ้งไปตั้งแต่อายุ 3 ขวบค่ะ เขาจึงต้องทำงานหาเลี้ยงชีพ รับจ้างเป็นเด็กเสิร์ฟในร้านอาหารยามค่ำคืน ควบคู่ไปกับการทำงานพิเศษอื่นๆ เพื่อแบ่งเบาภาระครอบครัวแล้วก็หาเงินส่งตัวเองเรียนค่ะ แม้ว่าจบออกมาจะได้งานประจำแต่รายได้จากเงินเดือนเดือนละ 6,000 บาท ก็ยังไม่เพียงพอต่อค่าใช้จ่าย จึงต้องทำงานพาร์ทไทม์หารายได้เสริม จากความขยันหมั่นเพียรและความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาตัวเองทำให้เขามีรายได้เพิ่มขึ้นค่ะในระหว่างนั้นก็สะสมประสบการณ์จากการทำงานที่หลากหลายค่ะทำให้พอเป็นคนที่อดทน มีทักษะในการเข้าสังคม จนมาสนใจธุรกิจออนไลน์ โดยเริ่มต้นด้วยการเป็นคนขายกระเบื้องออนไลน์ค่ะแต่เส้นทางนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะ เขาเนี่ยเริ่มศึกษาด้วยตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการเขียนเว็บไซต์ หรือการใช้แพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซต่างๆ จนสามารถสร้างเว็บไซต์ขายกระเบื้องออนไลน์เป็นของตัวเองได้สำเร็จพอยังเล็งเห็นโอกาสในตลาดสินค้าคุณภาพ จึงเริ่มศึกษาหาข้อมูลก่อนที่จะตัดสินใจเบนเข็มธุรกิจ และนั่นก็กลายเป็นจุดเริ่มต้นของ The Icon Group ซึ่งเขาก็ทำได้ดีจนธุรกิจนั้นเติบโตอย่างก้าวกระโดดในช่วงหลายปีที่ผ่านมา โดยเฉพาะในช่วงปี 2564 สามารถทำรายได้รวมสูงถึงเกือบ 5,000 ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะบอสพอลเคยเปิดเผยเคล็ดลับความสำเร็จด้วยกลยุทธ์ 3 ประสาน คือระบบทีมราคา ที่จะพัฒนาขึ้นจากประสบการณ์และการศึกษาพฤติกรรมของผู้บริโภค โดยระบบ The Icon Group เขาลงทุนพัฒนาระบบซอฟต์แวร์ของตัวเอง เพื่อสร้างความต่อเนื่องและเพิ่มประสิทธิภาพในการดำเนินธุรกิจค่ะส่วนทีมแทนที่จะจ้าง outsource หรือเอเจนซี่นะคะ เขาเลือกที่จะสร้างทีมการตลาดแล้วก็ทีม production ที่แข็งแกร่ง เพื่อควบคุมคุณภาพและสร้างสรรค์ผลงานได้อย่างเต็มที่ ขณะที่ราคาสินค้านั้นเขาใช้กลยุทธ์กำหนดราคาสินค้าให้เข้าถึงง่ายแต่ก็ยังคงคุณภาพและมาตรฐานที่ดีกว่าคู่แข่งค่ะและนี่คือเบื้องหลังของชายผู้ไร้ตัวตนสู่เจ้าของธุรกิจระดับพันล้าน ส่วนทิศทางหลังจากนี้ของ The Icon Group จะเป็นยังไงต้องติดตามกันต่อไปค่ะ ข่าวสดรีแคปวันนี้สวัสดีค่ะ
ข่าวสดผู้นำสื่อออนไลน์ที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 20 ล้าน follower และมติชนสื่อออนไลน์คุณภาพ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดและมติชนออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ